Hello กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับงงเหลือหลายเล่นอะไรก็สนุกนะครับ ช่องทางของผู้เล่นบอร์ดเกมและการ์ดเกมที่กำลังมองหาอะไรสนุกสนุกนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ Flesh and Blood TCG นะครับผม หลังจากที่ผมได้มีโอกาสชักชวนเพื่อนๆให้ลองมาเล่นเกมนี้ดูนะครับ ก็พบว่าบางท่านอาจจะมีปัญหาในการเล่นด้วยความที่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เน้นในเรื่องของการแข่งขันหรือ organize play นะครับนั้นพวกกฎอะไรต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะละเอียดนิดนึง แล้วยิ่งมีความสามารถใหม่ๆออกมา ก็เลยทำให้หลายๆท่านสับสน ดังนั้นผมก็เลยทำช่วงนี้ขึ้นมาครับ เป็นช่วงใหม่ชื่อว่า Fab Clinic ครับผม ซึ่งในช่วงนี้เราก็จะทำการแนะนำวิธีการเล่นแบบละเอียดนะครับตอบปัญหาเกี่ยวกับกฎหรือว่าคำถามที่พบได้บ่อยนะครับ ก็จะทยอยทยอยเอามาทำให้เป็นคลิปให้ได้ดูกัน ในวันนี้เราก็จะมาคุยกันถึง Combat Chain Chain Link นะครับ ว่ามันต่างกันยังไง แล้วก็รวมไปถึงปัญหายอดนิยม Defense Reaction ใช้ยังไงด้วยนะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ Action Phase นะครับ โดยที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้การ์ด Action ที่เป็น Attack นะครับ มันจะทำการเปิด Combat Chain ขึ้นมา ในขณะเดียวกันนะครับ การ์ด Attack ที่เราใช้ไปมันก็จะกลายเป็น Layer และ Layer เนี้ยมันก็จะไปสร้าง Chain Link นะครับ ซึ่ง Chain Link ที่เกิดจาก Attack Layer เนี่ย มันจะเป็น Chain Link ที่มีหลาย step โดย step แรกจะเป็น Attack Step ครับ เมื่อเข้าสู่ Attack Step นะครับ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือ Trigger Effect ครับ ประเภท when you play หรือ when something become target มันจะ trigger อัตโนมัติ แล้วก็กลายเป็น layer นะครับ หลังจากนั้นผู้เล่นที่เป็น turn player นะครับ ก็จะได้ priority เพื่อที่จะเล่น instant card หรือว่า ability ที่เป็น instant นะครับ priority เนี่ยจะเป็นการส่งผ่านกลับไปกลับมานะครับ จนทั้งสองฝ่ายเกิดการผ่าน priority ทั้งคู่ก็จะเป็นการ resolve นะครับ ซึ่งการ resolve เนี่ยจะ resolve เฉพาะ layer อื่นๆ ที่ไม่ใช่ attack layer นะครับ และหลังจาก resolve layer ไปแล้วเนี่ยจะมีการเช็ค priority อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีใคร take priority นะครับ คือผ่านกันทั้งหมดเนี่ย มันก็จะเข้าสู่ขั้นตอนถัดไป ซึ่งจะเกิดต่อเนื่องกันไปนะครับ โดยไม่มีการได้รับ priority คั่นนะครับ ก็คือเป็นการเปลี่ยนสถานะนะครับ โดยการ์ดที่มีkeyword ว่า attacking หรือ attacked นะครับ มันจะเช็คตรงนี้นะครับ แล้วก็พวก ability ที่เป็น modify attack อย่างเช่น you next attack ตืดๆนะมันก็จะมาเช็คตรงนี้เช่นกันนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือการ์ดที่มีเงื่อนไขว่า when you attack ก็จะทำการ trigger ในช่วงนี้นะครับ หลังจากนี้ก็จะข้ามไปสู่step ถัดไปของ Chain Link นะครับ ก็คือ defense step นะครับ ซึ่งตัว defense step เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจาก attack step อยู่นิดนึงก็คือ ขั้นแรกของ defense step จะเป็นการ declare นะครับ ซึ่งก็คือการเลือกเอาการ์ดที่มีค่าป้องกันเนี่ยลงมาป้องกันกี่ใบก็ได้นะครับ โดยการ์ดที่เราเอามาใช้ป้องกันเนี่ยมันจะไม่นับว่าเป็นการ play นะครับ ก็คือไม่สามารถใช้ความสามารถที่พิมพ์อยู่ใน text ของการ์ดได้เลยนะครับ ใช้แค่ค่าป้องกันเท่านั้น และหลังจาก declare เสร็จเรียบร้อยก็จะมีการ trigger effect ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับขั้นตอนตรงนี้นะครับขึ้นไปเป็น layer เช่นกันนะครับ และเช่นเคยครับ หลังจาก trigger เสร็จ player ก็ได้ priority นะครับในการเล่น instant ต่างๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดสมมติว่า เล่นกันจนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่าน priority แล้วก็จะเกิดการ resolve แล้วก็มีการเช็ค priority อย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ จนสุดท้ายถ้าผ่านกันหมดนะครับ ก็จะผ่านไปใน step ถัดไปของ Chain Link เลยครับ นั่นก็คือ reaction step ซึ่ง reaction step นี่แหละ เป็นศูนย์รวมของความปวดหัวหลาย ๆ อย่างนะครับ มาดูกันว่า reaction step มีอะไรยังไงบ้างนะครับ เริ่มแรก ability ต่างๆ ก็จะทำการ trigger เหมือนปกติครับผม หลังจากนั้น player ก็จะได้ priority นะครับ เพื่อที่จะเล่น การ์ดจำพวก instant แล้วก็การ์ดจำพวก reaction ต่างๆ นะครับ ทั้ง attack reaction ทั้ง defense reaction ใส่เข้าไปได้เต็มที่เลยตราบใดที่มี priority นะครับ ก็คือจะอัด attack reaction ซ้ำๆ ทับๆ กันไป อัด defense reaction กลับมา แล้วก็ attack กลับไปที defense กลับไปที เอาเลยครับ ตามสบายตราบใดที่ยังมี resource พอจ่ายนะครับ แล้วก็มี priority อยู่นะครับ จากตรงนี้จะขออธิบายการ์ด defense reaction เพิ่มเติมสักนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกงงสับสนว่าไอ้มันเล่นยังไงกันแน่นะครับ ปกติแล้ว defense reaction เนี่ยมันจะเล่นแตกต่างจาก defense นะครับ ตัว defense เราใช้โดยที่มันไม่นับว่าเป็นการเล่นหรือว่าเป็นการ play แต่ defense reaction เนี่ยเราจะต้อง play เท่านั้น การใช้การ์ดที่มีค่า defense นะครับมาทำการ defense ใน step ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะใช้การ์ด attack มา defense หรือว่าใช้การ์ด attack reaction เองก็ตามนะครับมา defense เนี่ยเราทำได้โดยไม่ต้องจ่าย resource แต่ข้อแลกเปลี่ยนคือว่าเราก็จะ ignore ตัว text มาเลยนะครับ ความสามารถมีอะไรก็ไม่รู้ไม่เกี่ยว แล้วก็ไม่นับเป็นการ play นะครับ ซึ่ง แตกต่างจากตัว defense reaction ตรงที่ว่าเราจะเล่นได้เนี่ยต้องจ่ายค่าคอสเสมอนะครับ ซึ่งผลตอบแทนก็คือเราก็สามารถใช้ความสามารถที่พิมพ์อยู่ได้ด้วยนะครับ และการ์ด defense reaction เนี้ยไม่สามารถใช้ในการ defense ปกติได้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสับสนไง อ่ะกลับมาที่ reaction step นะครับ หลังจากที่เราผ่าน priority ปุ๊บ ก็จะเกิดการ resolve แล้วก็มีการเช็ค priority ตามปกตินะครับ แต่ว่ามีขั้นตอนพิเศษนิดนึงคือในช่วง resolve เนี่ย defending ability ต่างๆ มันจะ trigger นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนผ่าน priority เรียบร้อยแล้วก็จะข้ามไปสู่step ถัดไปนะครับ ซึ่งก็คือ damage calculation step นะครับ damage calculation step เนี่ยเป็น step ที่มีความซับซ้อนน้อยที่สุดและอย่างแรกเลยนะครับ ที่มันจะทำก็คือ total power compare ก็คือว่ามันจะทำการ modify พวกพลังโจมตี พลังป้องกันทั้งหมด แล้วก็เอามาเทียบกันนั่นเองนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ หลังจากที่เทียบกันแล้ว ถ้าเกิดพลังโจมตีมีมากกว่าพลังป้องกัน มันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า hit นั่นเอง เชื่อไหมครับว่า step ง่ายๆตรงนี้เป็นตรงที่มีคนเล่นผิดมากที่สุดนะครับ เพราะว่า hit เนี่ยมันจะเกิดที่ damage calculation ใช่ไหมครับ คราวนี้มันจะมีการ์ดบางใบที่ when you hit แล้วได้จั่ว when you hit แล้วได้นู่นได้นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ด attack หรืออะไรก็ตามนะครับ บางทีเนี่ยเราจะชอบประมาณว่าแบบตีแล้วเขาไม่กันปุ๊บก็จั่วเลยพอจั่วได้ attack reaction มาใช้ซ้ำไป ซึ่งจริง ๆ มันอยู่คนละ step กันนะครับ มันจะต่างจากพวก attack reaction ประเภท respite ที่พอใช้เสร็จปุ๊บ มันจะ trigger โดยการตรวจเช็คว่ามีป้องกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ได้จั่วเลยนะ ตอนนั้นมันคนละ step กันนะ อันนั้นมัน resolve ใน reaction step นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น attack ที่ hit แล้วได้จั่วนะครับ มันจะเพิ่งมา trigger ตอน damage calculation นี้นะครับ เอาละครับ มาถึง step สุดท้ายของ Chain Link นะครับ ก็คือ Chain Link Resolution นะครับ ใน Chain Link Resolution สิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือพวก Trigger Effect ต่างๆ ที่มัน Trigger หลังจากเกิดการ hit มันก็จะมาเป็น layer ในช่วงขั้นตอนนี้นะครับ และหลังจากนั้น Player ก็จะได้ Priority เหมือนปกตินะครับ แล้วก็ Priority ก็ส่งผ่านกันไปส่งผ่านกันมา จนกระทั่งทุกคนผ่าน Priority ก็จะเกิดการ Resolve นะครับ แล้วมันก็จะเช็ค Priority อีกรอบหนึ่งวนไปแบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีใครใช้ Priority แล้วมันก็จะเข้าสู่ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็คือการ Resolve Attack Layer นะครับ ซึ่งหลังจาก Resolve Attack Layer เสร็จปุ๊บ Ability ที่เป็น Go Again ก็จะปรากฏผลในช่วงนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราถูกบังคับปิด Combat Chain หรือปิด Combat Link อะไรก็ตามนะครับ ก่อนหน้าที่จะถึง Chain Link Resolution เนี่ย Go Again ก็จะไม่ได้เกิดผลนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือว่า Turn Player นะครับ จะได้เลือกว่าจะปิด Combat Chain หรือเปล่า หรือจะ Continue Combat Chain ต่อไปนะครับ ซึ่งถ้าหากเราเลือกที่จะ Continue Combat Chain ต่อไปนะครับ แล้วเรามี Action Point เหลือ เราก็สามารถจะใช้ Action Card นะครับ เพื่อที่จะเปิด Chain Link ใหม่ได้ โดยยังอยู่ใน Combat Chain เดิม ซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลกับการ์ดบางประเภท เช่นพวกการ์ด combo ของนินจานะครับ ที่ว่าจะต้องอยู่ใน Combat Chain เดียวกัน แต่อยู่คนละ Chain Link ได้ไม่มีปัญหานะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่จะปิด Combat Chain นะครับ แต่ว่าเรายังเหลือ Action Point อยู่ เราก็สามารถที่จะเปิด Combat Chain ใหม่ได้เช่นกันนะ แล้วการปิด Combat Chain มันมีประโยชน์อะไร ก็ต้องพูดอย่างนี้ครับ คือโดยปกติแล้วการ์ดที่เราใช้ไปไม่ว่าจะเป็น Equipment หรือว่าจะเป็นพวก Attack Action Card อะไรต่างๆนะครับ มันจะไม่ลง Graveyard นะครับ จนกว่าเราจะปิด Combat Chain มันจะลอยค้างอยู่นะครับ รวมถึงพวก Equipment ด้วยนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ามันยังอยู่ใน Combat Chain นั้น มันก็ยังค้างลอยอยู่ ไม่สามารถเอามาใช้ใหม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์ในกรณีของ Phantasmal Footstep นะครับ ที่แบบว่าสามารถปั๊มให้มีพลังป้องกันได้ ถ้าเกิดสมมติว่ามันปิด Combat Chain ไปแล้วเนี่ย มันก็สามารถเอามาป้องกันได้อีกรอบนึงนั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นพวกอาวุธของ Warrior นะครับ ที่มีความสามารถตีซ้ำได้อีกหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดไม่ปิด Combat Chain มันก็ยังไม่สามารถเอามาใช้ได้นั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Fab Clinic ครั้งแรกนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าเกิดชอบหรือถูกใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe Facebook กับ YouTube ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็สามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ